สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sky Archer Studio นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม Shaman King Funbari Chronicle นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการทำตัวละครขึ้น 5 ดาวนะครับจากที่เราสุ่มตัวละครกาชามานะครับ ตัว feature ทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นตัวละครเกรด 3 ดาวนะครับผม แล้วก็มีคนถามในกลุ่มสังคมเกมกันหลายคนนะครับเผื่อจะมีใครอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วก็ยังไม่ทราบนะครับว่าทำ5ดาวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก trick ให้นะครับ มันไม่เชิงเป็น trick หรอกครับ มันเป็นวิธีการหาเบื้องต้นทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ ก็คือเราเข้ามาที่ quest นะครับผม แล้วก็เล่น story quest ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เล่น stage ครบทั้ง 5 ด่านแล้ว ตอนนี้คือครบทุก stage ยกเว้นด่าน hard นะครับที่ผมกำลังไล่เก็บอยู่นะครับตอนนี้ แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือทุกๆ ครั้งนะครับที่เราจบ story 1 บทนะครับ มันจะมีทั้งหมด 20 ด่านนะ จบในแบบ normal นะครับ มันก็จะปลดล็อกstage ที่ 2 นะครับ แล้วก็จะปลดด่านการโจมตีบอสระดับด่าน EX นะครับผมออกมาหน้านี้แล้วก็เข้าที่ Extra Battle นะครับผม มันจะเป็นหน้า boss fight นะครับ อย่างด่านแรกถ้าเกิดเราเคลียร์เนื้อเรื่องที่ 1 จบก็จะปลดได้เนื้อเรื่องการโจมตีของริวเนี่ย นะครับ ก็จะสามารถฟาร์มได้ทั้งเศษตัวละครเกรด 2 ดาวของริวได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเก็บครบ 500 จะทำเป็นริวดาบไม้ในร่าง 3 ดาวได้เป็นตัวพวกตัวหน้าตู้ตัวข้างตู้นะครับ ก็จะมี3เลเวลขึ้นไป แล้วก็แต่ละเลเวลจะมีพลังในการลงแตกต่างกันออกไปเลเวล1ก็จะอยู่ที่ เพดาน damage อยู่ที่ 30,000เวล2ก็จะอยู่ที่ 72,000แล้วก็ระดับที่ 3 100,000 เป๊ะๆนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเก็บถ้วยครบ 3 ถ้วยทุก stage นะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมปลดมาครบแล้ว แต่ยังไม่เก็บโยนะครับ เพราะว่า damage ทั้งหมดคือต้องใช้ 300,000แต่เอาจริงๆก็ลองพยายามจัดตัวละครให้มันผ่านดูนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือการที่เราเก็บดาวครบทุกๆ 5 ดาวนะครับ ก็จะได้เศษลูกไฟสีส้มนะครับ เจ้าลูกไฟนี้นะครับ เราสามารถเอาไป อัปเกรดตัวละคร 3 ดาวได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกัน อย่างโยตัวนี้ของผมนะครับเพิ่งเปิดได้มาเมื่อวานตัว 3 ดาวเป๊ะนะครับ กดที่ตรงอัปเกรดปุ่มทางซ้ายมือนะครับ สังเกตนะครับว่าจะมีลูกไฟให้เลือกอยู่ 2 ช่องก็คือเป็นเศษของโยเองเลย อันนี้นะครับ แล้วก็ ใช้เป็นดวงไฟสำรองนะครับ จาก 3 ดาวไป 4 ดาวจะใช้ 100 ลูกไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า 4 ดาวไป 5 ดาวเราต้องใช้ลูกไฟเนี่ย200 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 255 นะครับ ซึ่งก็แปลว่า ถ้าเกิดว่าเรา ลงด่านนั้นน่ะและเก็บดาวให้ครบ ทุกๆ 5 ดาวนะครับผม เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับ พอเก็บถ้วยครบ 5 ดาวปุ๊บจะได้ 100 ลูกไฟ ครบ 10 ดาวได้อีก 100 15 ถ้วยก็ได้อีก 100 มาเรื่อยๆนะครับ รางวัลสูงสุดจะอยู่ที่ 50 ถ้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าเก็บครบอีก 3 ดาวก็จะได้ 45 ถ้วยพอดี ก็จะได้ลูกไฟอีก 100 นะครับ แต่ว่าด่านในอนาคตก็กำลังจะมานะครับ ก็จะสามารถปลดไออันล่างสุดได้ ซึ่งตอนนี้มันมีอยู่แค่ 50 ถ้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเก็บครบประมาณEX ถึงด่านที่ตีกับแอนนานะครับ ทีมของเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถขึ้นเป็น 5 ดาวได้ 2 ตัวนะครับ อย่างต่ำนะ ซึ่งผมก็ทำขึ้นมาแล้วเป็นริวดาบไม้ตัวที่ผมสุ่มได้มา แล้วก็ตัวเริ่มต้นอย่างอาซากุระโยร่างแรกเลยนะครับ เป็น 5 ดาว 2 ตัว ทำให้ทุกคนจะมีพลังทีม อยู่ที่ 100,000 อัพอย่างแน่นอนนะครับผม จากที่ผมดูเพื่อนๆในกลุ่มมาครับ ถ้าเกิดว่ายังเป็น 3-4 ดาว พลังจะอยู่ที่ประมาณ 91,000 ถึง 92,000 นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าขึ้น 5 ดาวได้ 2 ตัวเนี่ย พลังมันจะดีดมาประมาณ 120,000 ถึง 140,000 ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองไป ฟาร์มกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือถ้าเกิดว่าใครรู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เอาไว้บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีทำให้ตัวกาชาที่ได้มาเนี่ย ขึ้น 5 ดาวนะครับผม ก็จบไปแล้วครับกับวิธีการทำตัวละครขึ้น 5 ดาวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กับช่องผม Sky Archer Studio ด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนนั้นจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมจ้าเน